สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็พากันมา
ไอโอ๊ต
ตักปลาบินกันนะครับ ที่ว่าเรา ไปทำคลิป นี่นะครับ ขั้นตอนในการหานะครับ นี่เลยก็
ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่นะครับอุปกรณ์ที่ว่าเราหากันนี่นี่ ใช้สวิงตักกันนะครับ นี่นะครับปลาบินหรือว่าปลานกกระจอกก็ลอยอยู่หน้าน้ำนะครับ แล้วก็ต้องเอาไฟล่อก็เป็นไฟเขียวนะครับ วันนี้ก็พาพ่อมานะครับ นู่นนะครับพ่อของเซียนอุดนู่นนะครับเซียนอุดอยู่หน้าเรือแล้ว นู่นนะครับ กำลังถือ ดำสวิงยาวๆนะครับ กำลังรอรอหมายนะครับรอปลาที่ว่าเราจะตักกันแล้วก็มากันนะครับนี่นายท้ายเรา
หนีก่อนครับ
เอ่อ
ออกกล้วยดีจัง
นู่นนะครับโอ้มองโอ้แสงก็ตามองไม่เห็นนะครับ
แสงเข้าตาครับ ออกกล้วยดันทด เสริมทับเครื่อง
มาครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมาชมกันว่า วันนี้จะจะเด็ดจะหมาหรือเปล่า มาครับ
ไฟไม่ไฟไม่แจ้งก็เหมือนประมาณเนาะ
เรามา มาดูกันเลย
ไม่ถึงเลยไม่กัด
นี่นะครับที่เห็นไฟริบๆก็เป็นหน้าหาดนะครับ ก็เรา เราก็ลัดเลาะไปเรื่อยๆครับวันนี้
เอา
อ้าว
ซ้อมซ้อม
อ๋ออันนี้ซ้อมนะครับยังยังแหมเอาจะตื่นเต้นเลย นึกว่าหมานกันละ ประเดิมตัวแรกเปล่านะครับอันนี้ซ้อม
ซ้อมตักขยะก่อน
เออ
ใบไม้ใบไม้เราไม่มีขยะ
อืมใบไม้อ่า
ซ้อมใบไม้
เออใบไม้
อืม
เนี่ยพวกขยะ
วันนี้มากันสี่คนวันนี้
ซ้อมตักสาหร่ายก่อน
อืม นี่นะครับนู่นนะครับเซนอุดถือด้ามสวิงส่วนพ่อครับนี่ครับหนังสติ๊ก พ่อมาทำอะไร
ยิงเอายิงเอาก็ได้
อ๋อ อันนี้พ่อก็แกะสลักเองนะครับโอ้ฝีมือ
เบามือแล้วครับ
ก็ศิลปะแบบ ถ้าว่าเป็นสมัยเรียนผมก็เหมือนเกรดสี่นะครับนี่
ลูกมะพร้าวเอาไหมเนี่ยลอยน้ำ
สุดยอดเลยครับ
นี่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 
โอ้มาแล้วครับเจอแล้วครับ อยู่เปล่า
โอ้ย
ตักผิด
เออ
ตักผิด
ตักอะไรตักโอ้ยปลาวิ่งมาเห็นตัว
อืม อืม
โอ้
โอ้ เร็วนะ
การ
อืม
จวดจวดมาเลย
มาครับเดี๋ยวเรามารับชมกัน
การตักที่หมานมากเลยครับ เก่งมากเลยครับ
ตอนนี้ก็เห็นริบๆนะครับเห็นมีกระโดดอยู่ด้านหน้าอยู่
ไปมันเป็นกระโดดท่าเลยเนี่ย
ตุมตามอยู่นะครับ
ถ้าสายพานไปหาเนี่ย
มาครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวแรกกันว่า จะได้หรือเปล่าวันนี้ ไฟเขียวก็รอแล้วครับ วันนี้ผมไม่ได้เป็นคนตักนะครับพอดีเซียนอุดมา โน่นะครับ เสือสวิงดำยาว มาครับมาลุ้นตัวแรกกันมาแล้วตัวแรก มาครับ นี่เลยอุ้ย
เลย
นี่นะครับ
ซ้ายซ้าย
มาแล้วครับตัวแรก นี่นะครับ
ค่อยๆนะใจเย็น
ใส่สวยอยู่ใส่สวยอยู่ อ๋อ มาละตัวที่สอง
นั่นนั่นนั่นมาตามมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วอ๋อ มาแล้วครับอย่างต่อเนื่อง
โอ้ย
เออ
จะยิงแล้ว
สามตัวแล้วนะครับโอ้โหถ่ายไม่ทันนะครับ
พ่อ
อ้าว ติดปลาอะไรมาด้วยเนี่ย
เม็ด
แมนแมนไม่แล้วแมน
นี
นั่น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 มาแล้ว
่ นี่นะครับ ติดปลาหัวแข็งมาด้วย
ล่างวะ
อุ้ย
นั่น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 โอ้ย
โอ้โหนี่ครับตัวใหญ่นะครับ
นี่นี่นี่
มามาลุ้นกัน อยู่เปล่าอยู่เปล่า
โอ้
โอ้ นู่นครับไปแล้ว
นี่สองสามตัวเลย
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
ลง
โอ้โห
ลงอ่ะ
เออ
นี่นี่นี่
มาแล้วครับเจอแล้วครับ อยู่ไม่อยู่
ใหญ่ขึ้นก็ใหญ่ตาม
โอ้ ครับ อยู่หนึ่งตัว ครับมาดูทางนี้กันบ้าง อ่า มาแล้วครับอืม
เลย
นานมาแล้วครับ
ตามมันมาด้วย
อย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้โอ้โหสนุกมากเลย ครับมันลุ้นกันจริงๆ อยู่เปล่าโอ้ยอยู่ครับอยู่ ไหนไหนไหน
เทก่อนเทก่อนพอพอเท
โอ้ย ลมกันแรง
ตัวนึงเนี่ย
เออนู่นน่ะอยู่ลงลึกไปแล้ว
ขึ้น
นู่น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 บินไปแล้วครับนู่น
ตา เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เออ
พอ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 
อ่า
โอ้
อยู่เปล่า โอ้ยไปแล้วครับโอ้ยไวมาก มองแทบไม่ทัน
ยอยู่ข้างล่างเลย
เออ
มันจะมาหาไฟอยู่เดิม
โอ้ ครับโอ้ย นี่นะครับไซส์ไม่เล็กนะครับนี่ โอ้ยเต็มกำมือนะครับไซส์ใหญ่ โดนไปหลายตัวแล้วนะครับ
ถอดเสื้อแล้วลงติ๊กเนี่ย
เออ
โอ
โดนหนังกระติ้กเนี่ย
ครับนี่พ่อ
โดนหนังกระติกหรือเมาเรือ
พ่อเตรียมหนังสติ๊กแล้วนะครับ เตรียมพร้อมนี่อาวุธประจำกายนะครับ
ตัวไหนบินขึ้นยิงเลยเด้อ
ยิงมันกันไง
วัดวัดดวงใช่ไหม วัดดวงก็จะโดนไม่โดน
ตัวไหนบินขึ้นยิงเลย
เออ โอเคครับ
นั่นนั่นนั่นข้างหน้า
โอ้ยพ่อ
เดี๋ยวเนี่ยอย่าเพิ่งยิงเนี่ยใกล้ๆผมนะ
นี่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  เออไปแล้วนะครับ
หาใหม่หาใหม่
อ่าอ้าว
เราลองไปเรื่อย
สวิงก็กำลังสติ๊กครับแข่งกัน
นี่นี่นี่
อยู่ไม่อยู่ดูกันครับ
เล็กๆบอก
ไม่ตักไม่ตัก
ไม่ใช่นะครับ ผ่านครับผ่าน
ปลาไหนไม่
นั่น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 
มีกระโดดอย่างต่อเนื่องเลย
ใช่เราไม่ตัก
ใช่เหรอ
นู่นครับ
นี่มาแล้วมาแล้วบินมาแล้ว
นู่นกระโดด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตามมา
เอ้ย อืม ตอนนี้ต้องเปิดไฟเขียวรอนะครับ อืม
พ่อคอยมองนั่นเนี่ย
อืม
ยิงให้มันตายเลยเดี๋ยวผมตักเนาะ โน่นโน่นโน่นลอยโน่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
โน่นบินแล้วป้าบไปเลย
นี่นะครับ ปลาบินหรือปลานกกระจอก
เนี่ย
นี่เลย
เอ
ไง
อ
เออ
หูดำยอมมอง
นี่ครับ
พ่อไม่ให้มันไหวเข้ามาใกล้ๆอ่ะ
โอ้ปลาใกล้ๆแมวไม่ตัก
โอ้ ตอนนี้ก็โดนไปสามสี่ตัวแล้วนะครับ
เราตาไวหูตาไว
ตัวใหญ่เลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแกติ๊กยิง
ไป ชมกันต่อนะครับ
นี่นี่นี่ขึ้นมาเด้อ
มาแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ้าวโดนอีกหนึ่งตัวนี่ มาแล้วครับโอ้โหสดๆร้อนๆเลยนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันลึกอ่ะ
ไม่ถึงไม่โดน
โดนไหมโดนไหม มาอีกแล้วครับอย่างต่อเนื่องเลยนี่
แหมมัน
มาอีกแล้วครับโอ้โห
ยิงปลาเนาะ ปัก
มา
อยู่น้ำลึก
ไม่
ไม่ลุ้นไม่ลุ้นนะมานี่มาแล้วครับ สี่เออ ดูดิครับ เป็นสิบตัวแล้ว ใสสวยอยู่ ไปครับไปรับชมกันต่อโอ้โห นู่นครับ
นั่นเหรอ
ข้างหน้าก็เป็น
น้ำปลานี่มันกินได้ไหม
โขดหิน
ได้
กินได้อยู่เนี่ย
ว่า ว่า
ครับอยู่ไม่อยู่
โอ้ยลึก
มันทดกระเพง้
โอ โดนนะครับ
เป็นพลังทด เราใช้ดันตอนน้ำหนักเยอะ
ไม่ โอ้
วันนี้มันตั้งแต่เมื่อวานมันไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่
ๆรอบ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 
รอบ
มาแล้ว อย่างต่อเนื่องนะครับ
เหมือนกัน
นั่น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 
มาวะ
อันนั้นนกหรืออะไรนั่นน่ะขาว
โดนไปหลายตัวแล้วนะครับนี่
ๆไม่ไม่นั่นนะขาวๆนี่ ดูจาก
ไป
ใช่ขี่นก
แม่ตอนนั้นบินน้อยจริงน่าจะตกปีกตกอะไรมั่ง
ลมลมกินโดนลมไง
อืม
ในการกระแสลม ลมงี้ยิ่งยาก
เจอยังเจอยัง
ยักษ์เรายังไม่ได้ขอ
อ๋อ นู่นน่ะบินอยู่ข้างหน้านู่น
ไอ้เนี่ยยิงสามทุ่มสี่ทุ่มนู่น จะกลับ
มาเบาเบาเบา
ด้านหน้า อยู่ไม่อยู่ครับ ช่วยกันลุ้นเลย มาแล้วโอ้ยน้ำมันสาดเลยครับ
ตายบ่ ตายบ่
โอ้โหน้ำกระจายเลย ตัวนี้
ถึงยิงไม่ถึง
อืม
ไม่ถึงมันเนาะมันลอยลึก
อืมมันอยู่ลึก
น้ำกระจายเลยครับ
มันอยู่บนเพียงบน
นู่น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 อยู่ด้านข้างด้านข้าง
ไหนไหนไหน
ปลากระบอกเปล่า
นู่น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 
มาเมือก
นะ
ฮะ
เมือก
หมึกเหรอ
แล้วก็ไปปลาพิษปลาพิษ
อุ้ย มาบินมาบิน
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากจะยิงนะเดี๋ยว
อ่า
มึงเอาไงกันแน่เนี่ย
เจอแล้วครับ
พวดโอ
โอ้
อุ้ย้
ย
โอ้ย
ยสายมันมึงอ่ะ
เออชน
ไปอาดหลาด
โอ้ หมุนนะครับอยู่ด้านหน้า
เรือทะลุเลยครับ
โอ้ชนเรือ
โดนเรือทะลุไปฝั่งนึงเลยอ่ะ
วันนี้ เรียนเปล่าไว้หน่อย
เออ โอ้โหบินชนเรือเฉย
เอาคว้างแปะเรือเลยตีอย่างเก่า
อืม นะ ก็เวียนวนอยู่
ไม่ได้
มาครับ
ไปมามามา
นี่โดนโดน
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่ สมังอยู่
ตัวนึง
อีกตัวหนึ่งครับ โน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 
ว้า
อยู่เปล่าอยู่ โอ้
ให้พ่อช้อนดูหน่อยอะ
มันเลยครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตกน้ำ
อุ้ยบินมาอีกแล้วครับ
มาแล้ว มาแล้ว
โดนอีกแล้วแม่
ตอนนี้รู้สึกจะตักแม่นจัง
<laughs> มาอย่างต่อเนื่องเลย
โอ้ยตัวนี้ลึก
โอ้ยตัวใหญ่มากนู่นนู่นนู่นอยู่ในน้ำครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่จำไม่จำ
กุ้ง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 เอาไว้
เอาเอาเอาตัก
เอา
โอ้ยแม่
อยู่ ไหนไหนกุ้งไหนกุ้ง
ตักปลาเลยปลาตักกุ้งเลยกุ้ง
เมื่อวานเตินตากแหม
ไหนครับ
น้ำเต้าก็มี
ล่อทิ้งปลาปาก
ไหน
เอ้า
หินไม่เปียกเลยนะ
ไม่เห็นมีเลย
นี่นี่นี่
ไหนไหนกุ้งนี่เอ้า
เอาปลาไม่ทิ้งเลย
นี่มึง
มาครับกุ้งลอยนะครับโอ้
นี่นี่นี่
นู่นนู่นนู่นอีกตัวหนึ่งครับ ต่อเนื่องเลย นี่มันเลย
นี่ไง
<laughs> มาครับโอ้โห
นี่นี่
ไหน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 
ได้สักสองร้อยตัวสามร้อยตัวนี่
โอ้ โอ้ยตัวนี้ เยอะครับ มองแทบไม่ทันนะครับตาลายตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้รวบยี่สิบตัวแล้วครับ
นั่นนั่นนั่น
<laughs> ตาลาย
นู่นเลยนู่นนู่นเห็นไหม
โอ้ นู่นนู่นนู่นอุด
เดี๋ยว
ไม่รู้จะตักตัวไหนก่อน
นี่กันนี่กัน
ตามเหยื่อ
นี่กัน
เออ
นี่
นี่นี่มาแล้วกระโดดมาแล้วนี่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 
ลงมาแล้ว
เอาใกล้ๆนี่ละก่อนนะ
อ่าอ่าอ่า
นะ
ตาลายมัน <laughs> เอาครับมา
หนึ่ง สอง โอ้
โอ้ยเร็วมากเลย
เล็ก
เออ
ๆนี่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 
กางปีกซ้ายหมุนไปขวา
เอา
ปาบ
เอาโอ้ยนึกว่าไม่อยู่
โอ้ย เกือบเกือบ
เกือบเกือบเกือบคนจะตก <laughs> เกือบตกโอ้ตัวใหญ่นะครับ
นั่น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  โอ้เจ๊กเจ๋งเจ๊กเจ๋ง
เอาไว้
อืม
ตัวยาวไปหน่อยมันยืดไม่ได้กินข้าว
มองหินได้ด้วยนะ
อืม
นะ
นี่ปลาอะไร
อืม
เล็กเลย
กินเลยพ่อ
โอ้
เฮ้ย
อยู่อยู่ มา มาแล้วครับ เอาอยู่
จะกินนกแต่สักที
นี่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 
อีกแล้วอีกแล้วมา คนตักก็มันนะครับ อืม
มาแม่มาแม่มาแม่เรือจะออกแล้วเนี่ย
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่ ปลากระบอก
นี่นะครับ
อ่าใช่นกไหมนะ
โอ้ โดนไปหลายตัวแล้ว
ขาวนะ ใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่นะครับ กลุ่มไซส์นี้ยังลอยนะครับ
ไม่ใช่นกเหรอ
ตักมาให้ดูนะครับ
ขาวมันขี้มัน
ไหนเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ หลายตัวแล้ว เปลี่ยนไม้ไปเรื่อยนะครับ เรารอไปเรื่อย ตอนนี้กำลังเปลี่ยนที่นะครับ นะครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อเลยครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีก อีกหนึ่งหมายนะครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ชะลอเรือแล้วนะครับ
ในร้าน
อ่า
มันถึงมาแล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็มา มาลุ้นกันอีก
นี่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 
เอาเจอแล้วครับ
เอาละ
มา มาลุ้นมาชมกัน อยู่โดนไม่โดน
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่เปล่าโอ้ย
โอ้ยโอ้ ย
พลาดครับนะ
ปล่อยมันก่อน
มาอ่าปล่อยมันก่อน <laughs> มา
ไข่
ชมกันใหม่นะครับแน่
ที่หยอกกันเล่น
หยอกหยอก <laughs> นี่หยอก
ดอกจริงๆนะ
ไม่เอาเล่นแล้วครับ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยสองตัว
โอ้
อ้าวน้ำกระจายอีกแล้วเบิร์นสองนะครับ
ยคนเมื่อกี้
จากยี่สิบกลายเป็นยี่สิบสองแล้วครับ
<laughs> เบิร์นสองแล้วครับเบิร์นสอง
มันรอดไปตัวงปล่อยตัวงให้ไปส่งข่าว
นี่ มา
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ดูนะครับ เบิร์นสองเลยครั้งนี้ นี่นะครับโอ้โห วาง นี่ครับเห็นกันจะชัดเลย
เนี่ย
ไหนไหน
ตรวจไปเลย
ไป
พอเมื่อกี้มันเห็น
ต่อครับ
ตบเลยนะสองตัวตบตบลงเลย
เออ
มาครับมาดูกัน
ตบลงแล้วพลิกเลยพลิกสวิงตบลงเลย
โดนไม่โดนโดนไม่โดน
ตบ
ตบ
โอ้
เอ
ยอยู่ครับอยู่
ปลาอะไรปลาอะไร
จะบอก
ทีเด็ดโอ้ยกระบอกตัวใหญ่
ไม่ธรรมดา
นี่
เออ
อ๋อ
อ้าว ตักได้ทีเดียวกลับบ้านเลยมันเนี่ย
โอ้ มา
เครื่องดับเลยตัวใหญ่โพด
นี่นะครับโอ้ย
ไม่มีปลาเลยปลากระบอก
อืม
ปลากระบอก
โอ้ยสุดยอดแล้วมากระบอกอ่ะ
โอ้ย ทีเด็ดนะครับ
ได้สามตัวนี่กลับแล้ว
กลับไปปิ้ง
อ๋อ
ทำไมตักตัวเดียวอ่ะ
กันดิ
เออมาเป็นคู่ไม่ใช่เมื่อกี้
โอ้เนาะ มาจะตักคู่กลัวสวิงขาด
ได้ตัวได้ตัวผู้มาตัวเมีย
อ๋อ ครับ
เฮ้ย
เอาไว้ไปวางไข่
อ้าว อืมหายน้อย
ปล่อยออกไปเองนี่
หายสามเลยเว้ย นี่
มาครับ
เอ้ย
อยู่ไม่อยู่แต่ทีเด็ดแล้วนะครับ
เอ้ ย
ปลากระบอก
เอ้
แน่
ย
ขาวด้วย
บอกขาวใส
เอ้ยโอ้ย
นี่ใส่สามขีด
งาม
โอ้ นู่นน่ะ
ใจเย็นใจเย็น
หายเรือเอ้ย เอ้
ไม่โดนโอ้โหโน่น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 
ตาย
หายไปเลย
มันอยู่
ตี หลายตัวอยู่
ตายวะ
คิดว่าตายนะดังปัก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คิดว่าตายอ่ะดังปักเลยอ่ะ
ไม่
เออ
แก้มือนะครับได้แล้วก็ โดน นี่
ตัวเมื่อกี้เหมือนตายดัง
เหมือนตาย
ครับอืม
อ้าว
ตายไหมมันชนเรือเหรอ
อย่างนั้น
โดนยิงก่อน
ส่วนมากนี่นะครับ
ตายไม่ตายไม่โดน
เหรอ
ปลากระบอกก็เขาก็ได้กันส่วนน้อยนะครับเพราะมัน
เพราะมัน ไปน้ำลึก
นี่นี่นี่
ดูนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องอาศัยที่ว่า
ปลายนั้น
ต้องตบให้ไวนะครับใช้ดำสวิงตบเอา
ปลายเต็มพ่อ นี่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 กระบอกกระบอก
มาดูกัน
เอาเลย
มาเจออีกแล้วนะครับกระบอก
เอาปลา
กระบอกเอาดิ
โอ้ยลึก
โอ้
เอามันก็ตักทันน่ะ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 
ลงไปเร็วมาก
ทันแล้ว
อยู่ลึกอยู่ลึก
ปวดไปเลยอ่ะ
อ่า ไม่
นี่นี่นี่
เอาสองตัวสองตัวเร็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 ว
ตัว เอาเลยเออ
โดนมาโอ้ยอยู่โอ้ย
เอา เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย โดนเข่าสวิงแล้วนะครับโอ้ย แต่ว่าไม่
นั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
โอ้ตัวใหญ่
อืม มาลุ้นกันอ้าว
เอ้ ได้ปลาอะไรมาด้วยไหมล่ะ
นะ
กระพงปลากระพง
โอ้ย
นั่นโอ้ มา
ครับ
นั่นมาแล้ว เฮ้อ ใจเย็นใจเย็น มาโอ้ย ใส่ไปเลยอีกแล้วนะครับ นี่เลยตัวล่าสุดนะครับนู่น
นี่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 
มาส่งมาต่อนะครับ อยู่ไม่อยู่มาลุ้นกันครับ ป๊าบ มัน ตึม นี่ ครับ โอ้โห
เดี๋ยวนี้คือนะ
ไซส์ใหญ่โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนี่เลย
อ้าว
เดี๋ยวยังไงก็ไปสรุป
นี่ไงนี่ไง
ตอนขากลับกันนะครับ ว่าที่เรามาครั้งนี้
ปลาอะไรเนี่ย ไม่ไม่เอาไหน
มากันสี่คนนะครับ
ไม่ได้
สหายก็เป็นคนตักว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับวันนี้
ตักมั้งตักมาเล่น ตักมาเล่นมันดิ
เดี๋ยว
เอามาเล็กปลาแข็ง
ก็ตักอีกสักพักหนึ่ง
มันเจาะสวิงก็
โอเคนะครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วครับ นี่มาดูปลากันทั้งหมดครับ โอ้โห ปลาบินหรือปลานกกระจอกเนี่ยนะครับแล้วก็นี่นะครับปลากระบอกอีกสองตัว โอ้โห นี่นะครับปลาอูด <laughs> โอเคครับถ้าทุกคนชอบก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอเก็บปลาก่อนนะครับแล้วก็ปลาที่ว่าเราตักมาคืนนี้
ทิ้งลงทะเล
เดี๋ยวไปเจอกัน นู่นนะครับไปตีปลา เดี๋ยวยังไงก็ไปดูหมายไหนนะครับเดี๋ยว ผ่าน เซียนอุดผ่านอุด จะไปครับ <laughs> ไปเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม
เออไง
อืม นั่นเป็นไง
การ